รองแต้มวิเคราะห์คดีน้องชมพู่ เชื่อตำรวจมีผู้ต้องสงสัยในใจ รองแต้มพร้อมผู้เชี่ยวชาญนิติเวชศาสตร์ ร่วมวิเคราะห์คดีน้องชมพู่ หลังผบตร.แถลง เชื่อตำรวจมีผู้ต้องสงสัยในใจ รอหลักฐานมัดแน่นหนาในชั้นศาล จากกรณีการหายตัวไปของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบ ก่อนจะพบว่าเสียชีวิตบนเขาภูเหล็กไฟ ในพื้นที่บ้านกกกอก หมู่สอง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามหาหลักฐานเพื่อคลี่คลายคดี ท่ามกลางความสนใจของประชาชน ตลอด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วัน จนล่าสุด วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้แถลงความคืบหน้าของคดี โดยยืนยันว่าน้องถูกพาขึ้นไปยังยอดเขาภูเหล็กไฟ โดยตอนนี้ยังไม่ตั้งข้อหาใคร ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ในรายการถามตรงๆกับจอมขวัญ พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย เจ้าของฉายามือปราบหูดำ ได้มานั่งวิเคราะห์ถึงคดีน้องชมพู่ โดยระบุว่าตนวิเคราะห์ตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องมีคนทำให้ตาย เพราะน้องขึ้นไปบนภูเขาเหล็กไฟเองไม่ได้ อีกทั้งการที่เจอเส้นผมที่ถูกตัดทำลาย ซึ่งน้องตัดเองได้หรือไม่ ถ้าน้องดึงผมเองก็ต้องมีรากผม เสื้อที่หายไปหายไปไหน รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัญชัยศรี ผู้เชี่ยวชาญนิติเวชศาสตร์ มสว กล่าวว่า ต้องชื่นชมผบตร.ในการออกมาให้ข้อมูลที่ครบถ้วน เท่าที่มีคดีนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นคดีแรกที่สี่เดือนแล้ว ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ แม้จะเก็บวัตถุพยานได้ทุกอย่าง ตำรวจทำอย่างเต็มที่ ซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ ที่มีวิดีโอเล่าขั้นตอนการทำงาน แต่จะพุ่งว่าต้องจับคนร้ายให้ได้ตอนนี้ แม้หลักฐานมี แต่ยังไม่ชัดเจนพอที่จะจับคนร้ายได้ ซึ่งต้องรอเวลาอีกหน่อย เมื่อถามว่าขาดอะไร พลตำรวจตรีวิชัยเผยว่า ผบตร.แถลงเองว่าอาศัย ดี เอ็น เอ แทบจะไม่ได้ ดังนั้นต้องมาอาศัยพยานบุคคล แต่ก็ถูกทำลายน้ำหนักพยาน ดังนั้นอาจจะต้องไปตั้งต้นใหม่ และไปหาพยานวัตถุมาให้ได้ ซึ่งเมื่อเจออาจจะมีประเด็นขึ้นมาอีก ถ้าเด็กเสียชีวิตจุดอื่นแล้วไปทิ้ง อาจจะไม่ได้เอาเสื้อไป หรือตกระหว่างทาง หรือถ้าทำตรงนั้นแล้วเสื้อหายไป คนร้ายก็อาจจะเอาเสื้อไปทำอะไร ตนเชื่อว่ามันสำคัญที่ต้องตามหาให้ได้ ส่วนพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเชื่อว่าเก็บไปหมดแล้ว รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์เผยต่อว่า ตอนนี้อย่าไปเน้นเรื่อง ดี เอ็น เอ อย่างเดียว แต่ในสถานที่เกิดเหตุถูกรบกวนด้วยการเจอน้อง เจอในช่วงกลางคืน ดังนั้นการเก็บเส้นขน เส้นผม ทำได้ยากมาก หรือแม้กระทั่งการถูกปนเปื้อน แต่ตำรวจได้ทำอย่างเต็มที่ จากนั้นก็นำมาตรวจความเชื่อมโยง แต่ยังมีชิ้นที่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ผมที่จะนำไปตรวจต้องมีรากผม แต่ตัวผมไม่มี ทำให้ใช้เทคโนโลยีอื่นในการตรวจ เส้นผมที่พบเป็นของน้องชมพู่ แต่ที่นำไปตรวจเพื่อให้เห็นว่า มีของผู้อื่นติดอยู่หรือไม่ ถ้าไม่มีก็เป็นของน้องชมพู่ ซึ่งถ้าห่างออกไปก็เป็นญาติสายแม่ ซึ่งเป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ว่าเป็นของญาติผู้หญิงฝั่งแม่ ซึ่งเป็นเหมือนการตรวจคัดกรองความต่าง หาความเชื่อมโยงว่าตรงกับญาติทางไหน ไม่ได้หมายความว่าบุคคลเหล่านี้อยู่บริเวณนั้น หรือเกี่ยวข้องกับน้อง เมื่อถามถึงความหมายของเส้นผมที่ถูกตัด พลตำรวจวิชัยระบุว่าตามที่ฟังผบตร.เชื่อได้ว่าผมทั้งหมดเป็นของน้องชมพู่ แต่ทำไมต้องตัด ตนเชื่อว่ามีในความเชื่อแต่ละท้องถิ่นจะมีความเชื่อไม่เหมือนกัน บางครั้งคนที่ตายจะมีการทำพิธีกรรมกับศพซึ่งเป็นการกระทำทั่วไป อาจจะเป็นพิธีกรรมอะไรหรือไม่ ต้องมาวิเคราะห์กัน ก็จะพอรู้ทำไมต้องตัด แล้วถามว่าแถวนั้นใครทำแบบนี้บ้าง หรือมีที่ไหนทำแบบนี้บ้าง ซึ่งก็อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยคนอื่น ต้องไปสืบสวนหาตัว จากนี้ไปจะเดินอย่างไรต่อ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์ระบุว่า ถ้าฟังจากที่แถลงพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ชัดแล้ว ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องรอวัตถุพยานใหม่ ถึงไปดำเนินการเพิ่มเติม หรือต้องรอเทคโนโลยีที่เพิ่มเติมในอนาคต แต่ที่ไม่หยุดคือการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติม พลตำรวจตรีวิชัยบอกว่า การที่ตำรวจทำอย่างละเอียดแบบนี้ทำให้คนเห็นขั้นตอนที่พิสูจน์ได้ เวลาที่มีการจับกุมคนร้ายจะได้ไม่มีข้อโต้แย้ง ต่อไปจะทำการอย่างไรตำรวจคงไม่ทิ้งแน่ แต่สิ่งที่จะทำต่อไปต้องหาพยานวัตถุ สิ่งที่มันหายไปอย่างเช่น เสื้อพยานบุคคล มาดำเนินการต่อให้ได้ บางทีตอนนั้นอาจจะไม่กล้าให้การ แต่พอนานเข้าอาจจะให้ปากคำให้เป็นประโยชน์ขึ้นได้ เมื่อถามว่าผบตร.แถลงว่าหลักฐานที่มีเชื่อว่าจับคนร้ายได้ แต่ต้องแน่น ที่สุดพลตำรวจตรีวิชัยบอกว่าสิ่งที่ห่วงคือเวลาที่นานจะทำให้สืบสวนคนร้ายได้ยากขึ้น แต่ตนเชื่อว่าผบตร.รู้ตัวคนร้าย แต่จะจับอย่างไรที่ทำให้ดิ้นไม่ได้ ซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัว ตนก็มีคนร้ายในใจเหมือนกัน ซึ่งคนร้ายจะต้องเกี่ยวข้องกับน้อง เป็นคนใกล้ชิด จากนั้นก็ต้องมาดูตามหลัก คนที่ก่อเหตุ หรือเป็นผู้ต้องสงสัยจะต้องดิ้นมากที่สุด คนแบบนี้น่ากลัว แต่คนที่ไม่ก่อเหตุก็ต้องไม่ดิ้น เพราะยังไงเขาก็ไม่ได้ทำ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์ระบุว่าตนเห็นด้วย เพราะตำรวจน่าจะมีแนวทาง แต่ยังไม่มีหลักฐานที่มัดไปจนถึงชั้นศาลได้ ซึ่งต้องไปหาพยานหลักฐานอื่นมา ทำให้มีน้ำหนักเพียงพอสี่เดือน ไม่ได้มากอะไรหรอก เพราะสถานที่เกิดเหตุอยู่บนเขามีสิ่งรบกวนไม่เหมือนในกรุงเทพที่มีวงจรปิดหรือมีคนเห็น เมื่อถามว่าเราได้อะไรจากเหตุการณ์นี้ พลตำรวจตรีวิชัยระบุว่าเราได้รู้วิธีการทำงานของตำรวจในการทำงานที่รัดกุมเพื่อไม่ให้เกิดการโต้แย้งได้ และฝากไปถึงความสนใจของพี่น้องประชาชนและการให้ข่าว ลุงพลแจ้งตำรวจล่ามือตัดต่อรูปโพสต์ข้อความหมิ่นเบื้องสูง ลุงพลควงทนายโนบิ อุ๊บวิริยะ หมอปลา แจ้งความตำรวจ บก.ปอท.ถูกมือตัดต่อภาพตั้งกรุ๊ปโพสต์รูป ข้อความหมิ่นเบื้องสูง เมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่กองบังคับการปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี นายชัยพลวิภาหรือลุงพล พร้อมทนายกฤษดาโลหิตดี หรือทนายโนบิ และอุ๊บวิริยะ พงษ์อาจหาญ ผู้จัดการดาราชื่อดัง นายจีรพันธ์ เพชรขาว หรือหมอปลา มือปราบสัมภเวสี เดินทางเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกปิยวัฒน์ ปรัญญา รองสารวัตรสอบสวน กองกำกับการสาม บก.ปอท.ให้ดำเนินคดีกับบุคคลที่สร้างกลุ่มเฟซบุ๊กโดยใช้ชื่อและภาพของลุงพลกับอุ๊บวิริยะไปโพสต์ภาพกับข้อความในลักษณะหมิ่นสถาบันเบื้องสูงภายในกลุ่มจนเกิดความเสียหายและอาจสร้างความเข้าใจผิดแก่ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ นายชัยพลหรือลุงพลให้การว่ามาแจ้งความร้องทุกข์ และกล่าวโทษเพราะมีคนนำภาพตน ใช้ชื่อและนามสกุลของตนไปโพสต์ลงในกลุ่มเฟซบุ๊ก และโพสต์ข้อความไม่เหมาะสมในลักษณะหมิ่นเบื้องสูงมานานกว่าสองเดือนโดยในกลุ่มดังกล่าวมีสมาชิกถึง ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสาม คน ขอให้หยุดการกระทำดังกล่าวเพราะส่งผลเสียทั้งตนและตัวผู้กระทำเอง ด้านทนายกฤษดากล่าวว่ามีคนนำภาพตนและศีรษะลุงพลกับอุ๊บวิริยะไปตัดต่อในภาพที่ไม่เหมาะสมและยังแชร์กันต่อนับหมื่นครั้ง รวมถึงการตัดต่อภาพไปใช้ในเว็บพนันฟุตบอลการกระทำแบบนี้เข้าข่ายความผิดมาตรา สิบสี่ มาตรา สิบหก ของพรบคอมพิวเตอร์ รวมถึงมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ตามประมวลกฎหมายอาญาสำหรับผู้ที่โพสต์ลักษณะหมิ่นเบื้องสูงโดยเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาเคยไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.วานรนิวาสจังหวัดสกลนครมาก่อนแล้ว ทั้งนี้ลุงพลกล่าวด้วยว่าส่วนคดีน้องชมพู่ตนสงสัยเรื่องเวลาหายตัวไปของน้อง ราว เก้านาฬิกาสิบเก้านาที ถึง เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมตามที่ตำรวจแถลงข่าวนั้นต้องย้อนดูว่าพ่อแม่เขาปล่อยให้น้องอยู่กับน้องสดิ้งตั้งแต่เวลาใด เพราะช่วงเวลานั้นตนอยู่กับป้าแตนเพียงลำพังไม่มีพ่อแม่อยู่ต้องดูว่ามีใครอยู่บริเวณนั้นบ้างเนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวยังไม่ชัดเจนมากนักทำให้สถานะผู้ต้องสงสัยของตนยังคลุมเครือแต่ตนพอใจที่ผบ.ตร.ยังไม่ปิดคดี จะได้นำหลักฐานมามอบเพิ่มเติมได้ทั้งนี้อยากให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ใกล้เคียงอีกครั้ง เพราะบริเวณที่น้องหายตัวไปจะสำคัญที่สุดหากเชิญไปสอบปากคำอีกก็มีความยินดีตลอดขณะที่หมอปลากล่าวว่า ตนสงสัยว่ามีคนในสายเลือดโพสต์ตามหาน้องช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่แต่เมื่อถึงเวลาแถลงข่าวตำรวจกลับระบุถึงช่วงเวลาที่น้องหายไปอีกช่วงหนึ่ง จึงต้องให้ชุดสืบสวนไปตามสอบสวนข้อมูลกับบุคคลรายนี้ด้วย ตนเชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกันแน่ๆ